ฮอก
ต่อไปต่อไม่ไป
กระหอก
ยาก
กระหอก นี่
เข้าไวอยู่เนาะ
สี่กระหอก
มานบ่
เฮาว่า
อันนี้หมากได้ที่ว่ามันหล่นลงนี่ก็เอาเก็บเอานะ
ก็บ่น้อยแล้ว
ปกติคนมาไก่เนี่ยเนาะ เขาบ่ให้กินไก่นำกันเนาะ
บ่
กินไก่ป่า
มาไก่ก็บ่ให้กิน
แต่ว่าคันกินแล้วสิบ่มานำกันเนาะตามความเชื่อเนาะ
แขกมาทำอิฐ
เออแขกมาแถวน้ำมิดเนาะ และมีอันยังอีกที่ว่ากินแล้วบ่ได้ไปนำกัน
ไข่เป็ดลาด
ไข่เป็ดลาดบ่เป็ดกาบกาบกาบนะบ่ถ้าได้กินนำกันแหละแนวใดอัน
ไม่ได้
หน่วยเดียวบ่หน่วยเดียวกัน
ปันเดียวกินละไปมีไปแวมเดียว
เออแต่ว่ารอบหน้าค่อยสิพิสูจน์
แต่ว่ามีหายเดียวมีเลี้ยวเดียวเด้อ
ไปไปมัน
มันมีพ่อได้ไปน้ำเดียวเลยชื่อ
บ่ไก่
รอบหน้าค่อยสิพิสูจน์ ค่อยสิเอามาให้ตะบ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่อไก่เป็นหน้า คือเก่าทุกคน มื้อนี้ก็ ช่วงเป็นช่วงบ่ายทุกคน เดี๋ยวเฮา มาเลาะอยู่กกอันนี้แหละทุกคน นี่ เอาเปเอาหยังมานะเอาเปเอาน้ำกินมา เดี๋ยวเฮาสิได้เลาะลงไปใส่กกหมกปางอยู่หลุม เดี๋ยวมาเผากกหมกปางได้ โอ้ส่วนทีมงานเราขึ้นอยู่พุ่นนะทุกคน ขึ้นกกนะ มันมีกกให้ ມີກົກໄຮຢູ່ຫັ້ນ. ຕອນນີ້ກະເລີ່ມມືດແລ້ວທຸກຄົນນະ ດຽວເຮົາພັກຢູ່ນີ້ກ່ອນ. ນົກເປົ້າເຂົາດີ. ດຽວຖ້າມັນໄປຢ້ຽງໆກັນກ່ອນ ເຮົາຍິງບາດດຽວເລີຍ. ນີ້ຕື່ນເຊົ້າມາກະເຮົາມາເຝົ້າຢູ່ກົກໝາກໄຮ ສ່ວນທີມງານເຮົານະ ໃຫ້ເຝົ້າຢູ່ກົກໝາກປາງ. ວ່າວານນີ້ເຫັນກະຮອກເຂົ້ານະ ໝາກໄຮກໍຍັງໝົດແລ້ວແຫຼະ. ສຽງກະຮອກຢູ່ທາງຫຼັງ. ຈັກເປັນຫຍັງທຸກຄົນ ສຽງປະຫຼອກປອກແປກຢູ່ ຫາກບໍ່ເຂົ້າ ບໍ່ເຂົ້າກິນໝາກໄມ້ເດ້. ຕອນນີ້ເຮົາລົງມາແຕ່ກົກໄມ້ແລ້ວ ມານີ້ເຈີກົກໝາກປາງອີກກົກໜຶ່ງນະ ແຕ່ບໍ່ເຫັນກະຮອກເຂົ້າເລີຍ. ສຽງວ້າວວ້າວ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າເປັນມື້ສຸດທ້າຍທີ່ເຮົາຊິເດີນທາງກັບນະທຸກຄົນ. ກ່ອນຊິກັບກໍເອົາໝາກປາງ ເອົາໝາກປາງກັບເມືອພ້ອມນະ ໃຫ້ທີມງານເອົາເມືອຝາກຄອບຄົວເພິ່ນ. ສ່ວນເຮົານີ້ກິນດຸເລີຍ ໝາກປາງນີ້ ກິນຈົນບໍ່ຢາກເລີຍ. ໃຄຢູ່ມີເຄືອມີຫຍັງ ສາມາດຈອງຂຶ້ນໄດ້ເລີຍ.
ຫວານໄດ໋ກົກນີ້. ດຽວຈັກໜ່ອຍເອົາໝາກປາງແລ້ວກໍຊິໄດ້ເດີນທາງພຸ້ນແຫຼະທຸກຄົນນະ. ສ່ວນທີມງານເຮົານະ ຄືຊິແມ່ນໄປເພິກຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ໄປເພິກຢູ່ກົກອັນນະ ຢູ່ບ່ອນນັ້ນ ຢູ່ຮຸບ ເພິ່ນວ່າເຈີໝູເຈີຫຍັງເດ້. ເບິ່ງກ່ອນມັນແຕກບໍ່ເນາະ. ເບິ່ງຄືຊິບໍ່ແຕກ. ໂອ້ ບໍ່ແຕກນະ ບໍ່ແຕກ ບໍ່ແຕກ ເພາະວ່າເວລາມັນລົງມາແລ້ວມັນມີງ່າອັນນັ້ນມາພ້ອມ ແຕ່ມັນສ່ຳວ່າມັນຫຼົ່ນໃນນີ້ນະ ມາຫຼົ່ນໃນນີ້ແລ້ວມັນບໍ່ແຕກບາດນີ້. ແຕກກະລະໜ້ອຍຫັ້ນແຫຼະນີ້ ເພາະວ່າບາງໝາກກະຍັງບໍ່ຫຼົ່ນເດ້. ດຽວຖ້າເພິ່ນຮ້ານມັນຍັງລົງມາຮຽບຮ້ອຍຈັ່ງເກັບນະ. ດຽວຈັກໜ່ອຍຟ້າຫຼົ່ນໃສ່. ນີ້ກະມີບາງງ່າກະຕັດບໍ່ໄດ້ນະ ບາງງ່າກະຕັດໄດ້. ໂອ້ ແຕກນີ້ກະຫຼາຍຢູ່ໄດ໋ນີ້. ນີ້ ແຕ່ວ່າຖ້າລູກໂຕບໍ່ແຕກນີ້ຄັກ ເວລາເຮົາເອົາມືອັນນະ. ແຕ່ວ່າຄັກແຕ່ມັນຫວານກົກນີ້. ຄືໝາກມ່ວງຄັກອີ່ຫຼີເດ້. ເນື້ອມັນຫຼາຍ.
ตอนนี้ก็กลับมาฮอดบอนแล้ว โอ้ทีมงานเฮา จังได๋มัน โอ้หนึ่งโต
หนึ่งแต้ม
แน่นอน จังได๋นายพรานปลาโถรับเพียงบ่
มาเป้ามื้อนี้
เออมาเป่า บ่มีหยังเนาะ
เย็นเนาะ
บ่มีหยังเกิดขึ้น นั่นแหละเพิ่นมาเป่า ฟังคักๆ
จอยแล้ว
จังได๋ นายพราน คือเก่าเออคันคือเก่าแล้วตอนนั้นแหละ
บ่ได้มื้อนี้
อ้าว
มื้อไปแต่ชื่อมื้อนะ
มื้อนี้ก็บ่มีหยังเลยทุกคนมีแต่มักปางนั่นแหละ ได้มาหลายเติบได้เป็นกระสอบ ของกินเฮานี่เรือตั้งแต่มื้อวานนี่มื้อคืนนี่ พูนโอ้โธ่ กลัวไม่เพิ่งอันนี้ เพิ่งกระดกระดอเลยอ้าวนี่โอ้ทีมงานกลับมามันขนาดนี้นี่
คิดว่า ฟ้าไก่ตัวเก่านะต้องเฮาสองเทื่อ
เห็นบ่
ตัวไม้ต่อไปตัวไม้ไป
กระหอก กระหอก นี่
เข้าไว้อยู่เนาะ
สี่กระหอก
มานบ่
เฮาไว้เลยมัน ไม่ได้ยิงมันสับ
คักขนาดหลายบ่สัตว์ป่าอยู่หลุม
ซุ่มอยู่ไก่ป่าโอ้หลายคักเลย
หมูก็หลายหมูก็แซ่บ
หมูกับมันดุดในห้วยเกินอยู่
ได้ยังแน่ลงไปนะ
กระหอก
จักโต
หมูเฮาได้ก่อน
สี่โตบ่แจ้งว่า ถามทางนั้นก่อนได้เขาเว้าแล้วว่ากระหอกสี่โต
กะกระหอกสีโตก็มานำกัน
บ่นะ
จนนอนสิขี่หลังกันอย่าว่าแต่ว่ามานำกัน
นั่นนั่นบ่
โอ้ยเพิ่นว่า
นั่นนั่นบ่มันบ่
เพิ่นว่า
มันบ่บ่ตามกัน
จนบ่อยากขึ้นมันสูงมันชัน
มันบ่
มันอะไร
ห่านคันเว้าแบบบ่
สี่โต
คันเว้าแบบบ่ค่อยเต็มปากนั่น
ซ้ำสิกิน
แสดงว่าบ่ได้ คันเพิ่นได้นะเพิ่นสิเว้าแบบแน่นอนดอกโอ้ยได้สี่โตแหละ
นี่เด้นี่โตใส่ไหลนี่
เอ้ย ทีมงานเฮาก็มาหมดไปครบหมดแล้วบาดนี้ฮะ
ครบทีม
ครบทีม ถือว่ามานอยู่มื้อนี้
ขาดแต่บ่ไก่บ่มานน่ะเฮ็ดกิน
โอ้ บ่ได้เห็นบ่ได้กระสอบนะ
โอ้ยได้แต่นั่นแหละกระทีบ3 บาทยังบ่ไป
ยังก็ยัง
กันกลางคืนเนี่ยบ่ต้องเอาเข้าไปเผาเลย เอาของมือเอาไปลงเอา
ดอกกาแฟรอด
บ่นายพัน ปกติคนมาไกลเนี่ยเนาะเขาบ่ให้กินไก่นำกันเนาะ
บ่
กินไก่ป่า
มาไก่ก็บ่ให้กิน
แต่ว่าคันกินแล้วสิบ่มานำกันเนาะตามความเชื่อเนาะ
แขกมาทำอิฐ
เออแขกมาแถวน้ำอิฐเนาะ และมีอันยังอีกที่ว่ากินแล้วบ่ได้ไปนำกัน
ไข่เป็ดลาด
ไข่เป็ดลาดบ่เป็ดกาบกาบกาบนะบ่
ว่าแม่น
แนวนี้
ลาดก็คือเป็ดอันมันเบาะลูกหั่น
ເນາະ ເປັດກາບໆນັ້ນ.
ເປັດກາບໆ.
ຖ້າໄດ້ກິນນຳກັນແຫຼະແນວໃດ ອັນໜ່ວຍດຽວບໍ່? ໜ່ວຍດຽວກັນ.
ປັນດຽວກິນລະ ໄປມີໄປນຳດຽວ.
ແຕ່ວ່າຮອບໜ້າຂ້ອຍຊິພິສູດ.
ແຕ່ວ່າມີຫາຍດຽວ ມີລ້ຽວດຽວດອກ.
ໄປມັນ
ມີພໍໄດ້ໄປນຳດຽວເລີຍຊື່.
ຮອບໜ້າຂ້ອຍຊິພິສູດ
<laughs>
ຂ້ອຍຊິເອົາມາໃຫ້ຕາບອນກິນເຄິ່ງໜຶ່ງ ເບິ່ງວ່າເພິ່ນຊິໄປນຳບໍ່.
ພິສູດເບິ່ງ.
ຂ້ອຍວ່າຢ້ານແມ່ນຄວາມລາວເດ້.
ວ່າຈັ່ງໃດ?
ຈະແມ່ນເຈົ້າກິນນຳກັນກັບເມຍເຈົ້ານະ.
ຢ້ານແມ່ນ ເກີຍ ແລ້ວຈັ່ງວ່ານັ້ນນະ ແມ່ນນັ້ນນີ້ໄດ້.
ແຕ່ເກົ່າ
ກໍບໍ່ໄດ້ຮ້າຍໄດ້ຊັງກັນເນາະ.
ເມຍເຈົ້າຍັງໄປຢູ່ໄທພຸ້ນ ທຳງານ.
ກໍບໍ່ໄດ້ຮ້າຍໄດ້ຊັງກັນໃດ.
ທາງວ່າ
ຫາກກໍໄປກໍຕ່າງຄົນຕ່າງໄປ.
ເອົາມາຫຼາຍໆເດີ.
ບໍ່ ຊິເອົາມາໃຫ້ຕາບອນກິນບັດນີ້ ລອງເບິ່ງວ່າເພິ່ນຊິໄປນຳບໍ່. ຖ້າເກີດວ່າ
ໄປນຳຄືເກົ່າ.
ຖ້າເກີດຕາບອນບໍ່ໄປແລ້ວບໍ່ແມ່ນ
ກິນຄົນລະໜ່ວຍກໍໄມ່ໄດ້ນະ ກິນໜ່ວຍດຽວ.
ໜ່ວຍດຽວກັນເນາະ.
ໜ່ວຍດຽວ ປັນຄົນ ປັນກັນກິນນະນະ.
ໜ່ວຍດຽວ ແຕ່ວ່າແບ່ງເຄິ່ງນະ ຜູ້ນີ້ກິນເຄິ່ງ.
ບໍ່ເຄິ່ງໄດ໋ ໃຫ້ໜ້ອຍດຽວ ໃຫ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໂອ້ຍ ໜ້ອຍໜຶ່ງ
ພໍດີແບບຄຽດນັ້ນນະ.
ໄປນຳຄືເກົ່ານະ.
ນຳກິນຢູ່ເນາະ.
ນຳກິນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ນັ້ນບໍ່? ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກັນບັດນີ້. ໂອ້ ແຊບຂະໜາດເນາະ. ໂອ້ ທາງນີ້ແຫຼະກິນໄກ່ປ່ານຳ ບໍ່ແມ່ນລອບ
ຕິນ້ອຍໂພດນີ້.
ຢ່າວ່າລອບໜ້າຊິບໍ່ໄດ້ມາ.
ເຮົາກິນຢູ່ປ່າ.
ຢູ່ປ່າເນາະ. ປົກກະຕິເຂົາບໍ່ໃຫ້ກິນຢູ່ບ້ານບໍ່?
ຄັນວ່າ
ຢູ່ບ້ານກໍກິນ ເຮົາມີເຊື່ອໄດ້ເຮົານະ.
ແບບຕາມຄວາມເຊື່ອຂອງໃຜມັນເນາະ ແຕ່ລະເຂດແຕ່ລະອັນນັ້ນກັນ.
ຕອນນັ້ນກໍໄກ່ສູ່ກິນບໍ່?
ສູ່ກິນຕະຫຼອດ.
ໄປເຮີ້ນມັນທຳອິດກິນໄກ່ປ່າ.
ຫັ້ນກໍຍັງມາຢູ່.
ໂອ້ຍ
ວ່າຊິບໍ່ໃຫ້ມາແລ້ວ ເອົາໄກ່ສູ່ກິນເລີຍ.
ມື້ເຊົ້າວານນີ້ກໍຍັງມາກິນເຂົ້າຢູ່ເຮືອນມັນນີ້ຢູ່.
ລາວນະມີຈຸດປະສົງແອບແຝງໃດ ລາວບໍ່ຢາກໃຫ້ເຈົ້ານະມາຫາ ວ່າເອົາໄກ່ປ່າໃຫ້ກິນ ພັດແຮ່ງມາ.
ໄດ້ຂອງແຊບດຽວມາດູ.
ມາດູທາງນີ້ພັດຄິດແນວນີ້
ລາບໄກ່ນະເຊື່ອເນາະ. ລາບໄກ່ປ່າໃຫ້ກິນ.
ທາງໜ້າຄິດວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ທາງນີ້ມາ ແຕ່ທາງນີ້ບໍ່ເຂົ້າໃຈວ່າໝູ່ຮັກແພງ ເອົາໄກ່ປ່າໃຫ້ກິນແນວຫາຍາກ ໄປແຮ່ງມາ.
ແຮ່ງມາ.
ໂອ້ໂຫ ເປັນຄວາມເຂົ້າໃຈຜິດຂອງເຈົ້າແລ້ວ ພັນແນ່ເດີ ພິມຫາລາຍໃໝ່ນັ້ນນະເຈ້.
ເອົາແຈ່ວໃຫ້ລາວກິນ.
ແຈ່ວມາຍາມໃດກໍແຈ່ວ.
ບໍ່ມາ.
ເຮົາບໍ່ເຊື່ອເຮົາ.
ໄດ້ທີມງານເຮົາກັບໄດ້ມື້ນີ້ເນາະ.
ຄັບ.
ເດີນທາງກັບ ແຕ່ວ່າຍັງຊິໄດ້ມາອີກເນາະ.
ມາແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນໄກ່ເດ້.
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນໄກ່ ແຕ່ວ່າຫາໜ້າກະມາໃໝ່. ແຕ່ວ່າດຽວຈັກໜ່ອຍນີ້ ຈັກໜ່ອຍນີ້ໄປເອົາໝາກປາງອີກເນາະ. ເອົາໝາກປາງມາຝາກເມຍເພິ່ນ ແລ້ວກະມາຮອບນີ້ໄດ້ກະຮອກສີ່ໂຕບໍ່? ໄດ້ກະຮອກສີ່ໂຕ.
ເຮີດເມໄດ້ກິນນຳເດີ.
ແຕ່ວ່າ ແມ່ນ ຄັນຖ້າວ່າມີຖັງນ້ຳແຂງມາດົບ ໂອ້ ຕາຍຍາກ.
ເພິ່ນຊິເອົາຫຼາຍຢູ່
ຫຼາຍແຕ້ມເນາະ. ແຕ່ມານີ້ມີ
ບໍ່ແມ່ນໄດ້ເມືອແຫຼະ ສີ່ໂຕນະ ຮອດເມຍໂຕດຽວໄດ໋ ໃຫ້ຮອດສີ່ໄດ້ ບໍ່ແມ່ນໄປຫາແວ່ແຖວນະ ບັດເອົາໃຫ້ຜູ້ແຊຜູ້ສາວໝົດ.
ເອົາເມືອໃຫ້ເມຍ ເມຍກໍເມຍລາວຫຼາຍເນາະ ລາວກໍຍ້າຍ
ຈັກເມຍຄົນໃດ ແມ່ນ
ຊ່າງເວົ້າອີກແລ້ວໝໍນີ້.
ໂອ້ຍ ເປັນເລື່ອງນັ້ນເຈີ.
ເອີ ເມຍເບິ່ງຄລິບດຽວບໍ່ແຮງແລ້ວເນາະ. ກະຮອກເມືອຮອດໄປໂຕໜຶ່ງອີ່ຫຼີ.
ໂຕໜຶ່ງ.
ກະຮອກຕົ້ນທາງສີ່ໂຕ
ແຕ່ວ່າກະຮອກສີ່ໂຕ.
ສີ່ໂຕ ພະຍາຍາມເບິ່ງເດີ້ ເມືອເຈີ. ຄັນເມືອຮອດແລ້ວ ເຫຼືອໂຕໜຶ່ງແລ້ວກະພິຈາລະນາໃໝ່ແຫຼະ ເຮັດແນວໃດ.
ຢູ່ນຳຜູ້ໃດແນ່.
ເອີ ນັ້ນແຫຼະ.
ຂາດເຫຼືອລົງນຳຖົງບໍ່ບ່ອນເມືອບໍ່ຈັກ.
ຫຼັງຈາກທີ່ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຮຽບຮ້ອຍກະແວ່ມາເອົາໝາກປາງທຸກຄົນນະ. ນີ້ໄດ້ ໃສ່ເຄືອໄດ້ ມັດແລ້ວກະຂຶ້ນໄປເອົາ ແລ້ວກະໃສ່ກະສອບນະ ຢ່ອນລົງມາທຸກຄົນ ເພາະວ່າມັນຊິ ຖ້າຕັດແລ້ວຖິ້ມລົງມານະ ມັນແຕກເບິດ ເສຍດາຍນະ.
ທາງເຄືອ.
ເອີ ຈອງເຄືອນະ ຂຶ້ນ.
ຄ່ອຍເດີ້ ເດີ້. ຍອມແຕ່ແມ່ຢູ່.
ໄດ້.
ກອງເອົາ ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍກອງໄປ.
ອັນນີ້ໝາກໃດທີ່ວ່າມັນຫຼົ່ນລົງນີ້ກະເຮົາເກັບເອົານະ ເສຍດາຍມັນທຸກຄົນ. ມີບາງໝາກກະບໍ່ແຕກແລ້ວຕົກລົງມາ. ເຫຼືອງຮຸ່ງເລີຍແຖວນີ້. ຮຽບຮ້ອຍ ຮຽບຮ້ອຍ. ໂອ້ ຫຼາຍເຕີບຢູ່ໄດ໋ພຸ້ນ ຢູ່ລຸ່ມ. ໝາກໂຕທີ່ມັນຫຼົ່ນ ໂຕໃດມັນແຕກ ແຕກເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເອົາ ປະໄວ້ໃຫ້ພວກສັດປ່າກິນ. ແຕ່ຖ້າວ່າໂຕໃດທີ່ວ່າມັນຍັງບໍ່ແຕກ ກໍເກັບເອົາທຸກຄົນ. ບໍ່ແຕກກໍຫຼາຍເດ້.
ໃສ່ເຊືອກແລ້ວກໍຢ່ອນລົงมาใส่เครือนะ เอาเครือมัด
หลายเติบอยู่
ໂຕອັນນີ້ອີກເດ້
ພໍໄດ້ກິນ ກິນທີຫຼັງທີຫຼັງ. ໂອ້ຍ ກໍບໍ່ໜ້ອຍແລ້ວ.
ຖິ້ມເລີຍ
ຖິ້ມ ຊົນມັນອອກໄກໆເດີ້.
ຖິ້ມເລີຍ ຖິ້ມເລີຍ.
ໂອ້ຍ ມີແຕ່ໃບ. ໂອ້ໂຫ ຫົວນີ້ເດີ.
ພໍດີແຫຼະ ມັນຈັ່ງບໍ່ນະ ມັນຈັ່ງບໍ່ແຕກ ຮ້ອງນຳເດ້.
ນີ້
ເດ້
ເປີດເບິ່ງວ່າ
ມີແຕ່ໃບບໍ່?
ມີແຕ່ໃບ ຊອງຫາໝາກ ໂອ້ຍ
ໄດ້ເລື່ອງເດ້ ເກັບໂຕອັນນະໃສ່ບາດນີ້.